ตอน BB ก็มีก็มีคนเกลียดคนอย่างแน่ล่ะก็มีคนโกรธคนคนไม่โกรธก็มีคน สิโกรธให้หยาง support ผลงานกันทั้งสองตัว เรา เรา ทุกข์อยู่ที่ตัวเราสุขอยู่ที่ตัวเรา แต่เนี่ย เห็นอยู่ว่าแบบ คนเข้ากลุ่มปิดน้อยนั่นสิ มันก็เท่านี้แหละมันจะเยอะไปไหน อืม
ล่าสุดในช่วงหนึ่งของไลฟ์หนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะคุณผู้ชมได้ออกมาพูดถึงกระแสดราม่าคอมเมนต์และเสียงวิจารณ์ที่เกิดขึ้นช่วงนี้โดยเจ้าตัวนะคะได้ย้ำชัดว่าคนมันไม่ชอบทำยังไงก็โดนด่าอยู่แล้วแต่ก็มองว่าคอมเมนต์ลักษณะนี้นะคะน่าจะไม่ใช่จากแฟนคลับที่ติดตามกันมานานค่ะเพราะถ้าเป็น เอฟ ซี ตัวจริงจะไม่มีความคิดแบบนี้แน่นอนค่ะน่าจะเป็นกลุ่มคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ๆมากกว่าค่ะและหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็ยังบอกอีกว่าตัวเองไม่ได้ซีเรียสเพราะเป็นคนที่ชอบให้มีคนพูดถึงอยู่แล้วจะดีหรือไม่ดีก็ไม่เป็นไรค่ะส่วนกระแส เอฟ ซี ใหม่ค่ะที่เข้ามาเพราะจิ้นแล้วด่าทางด้านหนุ่มบิ๊กเนี่ยก็มองว่าเป็นเพียงแค่ช่วงจังหวะหนึ่งเท่านั้นค่ะไม่ว่าจะพูดหรือไม่พูดก็ยังโดนด่าอยู่ดีและสุดท้ายเดี๋ยวทุกอย่างก็เงียบไปเองขอแค่ปล่อยผ่านและหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็ได้ย้ำชัดว่าบ้านรถหรือความสำเร็จที่มีไม่ได้มาจากการเป็นคู่จิ้นนะคะแต่มาจากการทำงานด้วยตัวเองล้วนๆค่ะส่วนเรื่องการจิ้นนะคะเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้ปิดกั้นหากมีจิ้นก็ยินดีและดีใจเพราะมองว่าเป็นโมเมนต์ดีๆและเป็นโอกาสที่ดีค่ะแต่ไม่ว่าจะจิ้นหรือไม่ชีวิตก็ยังต้องทำมาหากินเหมือนเดิมเพราะว่าทำแบบนี้มานานแล้วค่ะคุณผู้ชมและหนุ่มบิ๊กนะคะก็ยังได้พูดถึงกระแสเรื่องยอดไลค์และเรตติ้งตกเจ้าตัวเนี่ยยืนยันหนักแน่นว่าไม่น้อยนะเรตติ้งดีตลอดเพราะเรตติ้งมันอยู่ที่ผมผมสร้างเองกับมือรวมถึงพูดถึงด้อม BB นะคะว่ามีทั้งคนโกรธและไม่โกรธเป็นเรื่องธรรมดาแต่ไม่อยากให้ทุกคนไปยึดติดเพราะสุดท้ายแล้วความสุขหรือความทุกข์ก็อยู่ที่ตัวเราเองทั้งนั้นค่ะทางด้านแฟนคลับที่ได้เห็นโมเมนต์นี้นะคะก็ถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ค่ะได้บอกว่าให้กำลังใจเสมอไม่เห็นหน้าด่าเลยค่ะชอบดูคู่น้องเบสมากค่ะแล้วก็ได้มีคอมเมนต์ต่อนะคะบอกว่าให้กำลังใจค่ะสู้ๆค่ะน่ารักทั้งสองคนเลยค่ะและคอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าเราติดตามทีหลังแต่รักทั้งบิ๊กและเบสนะปล่อยวางคอมเมนต์ค่ะอย่าตัดขาดความเป็นเพื่อนต่อด้วยคอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าจริงค่ะตามด้วยคอมเมนต์นี้นะคะบอกว่ามิตรภาพสำคัญกว่าที่จะใส่ใจคนเหล่านั้นคนที่ว่าน้องเขาส่วนมากพวกปั่นถ้า เอฟ ซี จริงๆจะเข้าใจน้องเขามากกว่าปิดท้ายด้วยคอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าเราเองลับหลังก็นะฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะคะไปฟังว่าหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยได้พูดถึงเรื่องนี้ประเด็นนี้ไว้ว่ายังไงบ้างค่ะคุณผู้ชม
คนมันคนมันไม่ชอบเรามันก็ด่าอยู่แล้ว แต่ผู้ใหญ่ฟินแลนด์ ชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ชอบเป็นคนกล่าวถึงเอ่ยถึงอยู่แล้วต่อให้ดีไม่ดีก็ไม่เป็นไรสินะ เขาด่าว่าอะไรล่ะ จะได้จะได้เมาถูกเรื่อง เอฟ ซี ใหม่ที่ตามมา เพราะจิ้นด่า เขาเราพูดเขาก็ด่าเราไม่พูดเขาก็ด่า แต่สุดท้ายแล้ว เขาก็เศร้าดาวคือเก่า มันเป็นจังหวะช่วงซื่อๆเป็นจังหวะช่วงเฉยๆ ปล่อยเขาไป เอฟ ซี ผู้ยอดฟินแลนด์น่ะ เขาโฟกัสแต่ผู้ใหญ่ฟินแลนด์ เขาอยากให้อยู่โสดๆโดดเดียวเดียวได้ มวนมวนจอยๆอะไรเงี้ย ใช่ไหมล่ะอืม ก็เยอะ ผมไม่ได้มีบ้านมีรถเพราะผมเป็นคู่จิ้นคนผมมีบ้านรถเพราะผมทำงานด้วยตัวผมเองดิ <laughs> ใช่ไหมล่ะ อะไรที่จิ้นมันก็ยินดีแล้วดีใจมันเป็นโอกาสดีๆเป็นเขาเรียกว่าเป็นโมเมนต์ดีๆ เป็นช่วงเวลาดีๆ จิ้นบ่จิ้นเขาก็ต้องทำมาหากินคือเก่า อืม พอแต่บแต่กี่บ่มีจิ้นก็ทำมาหากินยังสี่ว่าโดดแล้วจ้า กลุ่มปิดคนเข้าน้อยเข้ามาก กะเบาในกลุ่ม ในกลุ่มในอันนั้นล่ะ อุ้ยเขาเครียดให้บอสบิ๊ก กลุ่มปิดฉันขายได้มีลูกกี่หมื่นใบมาตั้งแต่สมัยฉันอยู่คนเดียวฉันก็ขายได้อย่างนี้จ้า เข้าใจบอ ต้องเข้าใจไหมนะพี่นะ ไทย เอฟ ซี ใหม่ก็จะมองว่าแบบ ยอดไลค์บอสน้อยลงไม่น้อยนะ <laughs> ไม่น้อยเรตติ้งดีตลอด คือเรตติ้งมันอยู่กับผมเองผมเป็นคนสร้างเองกับมือทุกอย่างเรตติ้งตัวเองเนี่ยหมายถึงหมายถึงเรตติ้งผู้ใหญ่ไม่เป็นแรงนะ ผมอยู่กับตัวเองอยู่แล้ว ผมไม่จำเป็นอะไรอยู่แล้วแบบนั้นเนอะวะ แต่ BB ก็มีก็มีคนเกลียดคนอย่างแน่ล่ะก็มีคนโกรธคนคนไม่โกรธก็มีคน จิบโกรธให้หยาง support ผลงานกันทั้งสองตัว เรา เรา ทุกข์อยู่ที่ตัวเราสุขอยู่ที่ตัวเรา แต่เนี่ย เห็นอยู่ว่าแบบ คนเข้ากลุ่มปิดน้อยนั่นสิ มันก็เท่านี้แหละมันจะเยอะไปไหน อืม ไม่น้อยนะผมว่าไม่น้อย เพราะในเมืองไทยตอนเนี้ยไปได้ดูว่ากลุ่มปิดใครทำได้บ้างทุกวันนี้ เป็นไปไล่ดูเอาว่ามีใครทำ
โอ้ยกินข้าวไม่หมดเลยอ่ะ